มาพูดเรื่องอะไรนะทีนี้ เรื่องยังไง เรื่องสมคิดเนาะ มันเป็นแบบนี้นะครับ พี่น้อง FC นะ ในตอนนั้น
ผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องสงสัย ทำไมถึงเป็นผู้ต้องสงสัย ข้อยนี่แหละถามมัน ฟังจากปากมัน
เป็นหยังคือได้ตกเป็น
เป็นหยังมันคือได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็ว่านะ พี่น้อง FC นะ
พอนิทานเด้อ
นะครับนะ ทำไมถึงตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็ว่านี่นะ ในนิทานเรื่องนี้ มันไปหยังบัดนี้ ข้อยไปเฮ็ดไม้บัดนี้ ไปเฮ็ดไม้กับบักอันนั้นละ ไปเฮ็ดไม้บัดนี้
บักกะตา
บักกะตา <laughs> ไปเฮ็ดไม้กับบักกะตาบัดนี้ครับ พี่น้อง FC เมื่อยบัดนี้ พอเดี๋ยวเอาไม้ลงมาแต่ภูว่าจะมาขายนะ พี่น้อง FC นะ เมื่อยพากันนอนอยู่เถียงบัดนี้ ว่าให้บักกะต้อย ให้บักกะตาบัดนี้ <laughs> นะ ไปซื้อแบ้มาจี้บัดนี้นะ ครับผม เมื่อยบัดนี้ นะ
กินจี้แบ้แล้วก็พาเดี๋ยวเมื่อยเนาะ
จี้แล้วไปเอาลงมา บัดนี้ลงมาก็เบิดอีกนะ พาเดี๋ยวกินบักไห้นำบัดนี้
<laughs>
พาเดี๋ยวกินบักไห้นำบัดนี้
ความผิดร้ายแรงก็คือกินบักไห้นั่นล่ะ
ย้านบัดนี้ครับ พี่น้องกินบักไห้บัดนี้
พากันย้านบ่กล้าลงมา
บ่ย้านบ่กล้าลงมา บ่ลงมาแล้วอยู่เถียง บ่นอนอยู่เถียง
ช่วงที่มันอันตุ๊กตาเหี่ยนี่ มีพิรุธที่ว่าบ่ลงมาแต่เขา คือสิอยู่เทิงๆ เนาะ
มันก็พาไปซี้บัดนี้ ไปเฮ็ดอยู่หั่นอยู่นี่ เขาก็ไปหามัน ตัวตุ้นก็ไปหามันจังซั่นจังซี่นะ พาไปเซฟเฮาส์เหมือนกันได๋ อันนี้ก็พาไปเหมือนกันได๋ พี่น้อง FC
โอ้ย มันแฮ่งไปกว่าหมู่
ไปกว่าหมู่อีก มันไป
จนเป็นเด็กนาย
ไปซื้อเหล้ายาทะนั่งมานี่ พี่น้อง FC อยากกินเหล้าขาวบ่ซื้อกิน ไม่ว่าจะไปเข้าร้านคาราโอเกะ ไปแทงสนุก ไปสวนรัก
<laughs>
ไปโกลเด้นพรบัดนี้
ตะวันแดง
ไปตะวันแดงบัดนี้นะครับ พาไปเบิดเลย ปุ๊กคักๆๆ เพิ่นว่า <laughs> คักๆๆๆ เพิ่นว่าบัดนี้นะครับ ข้อยก็ถามกระสอมัน เอ้า มึงก็บ่ไปหานำเขามักนี่ โอ้ย ข้อยไปเอาไม้ลงมามื้อนั้นน่ะ พักเดี๋ยวสิแตกมาให้ โอ้ย เอาจนเบิดคืนเช้าแจ้ง ตื่นเช้ามา ไปบ่ได้เลย บัดนี้บักไห้บ่มีกิน บ่มีบักไห้กิน <laughs> ไปบ่ได้เลย
ไปหาบ่ได้
มาเบิด บุ้ย เขาว่ามัน <laughs> เหียจังซั่นสิ ข้อยก็บ่ได้ไป เพราะข้อยเป็นผื่นพร้อมบัดนี้ อันไม้ลำเกี้ยงกินนะ เจ้าว่าไม้ลำเกี้ยง <laughs> นะครับ เป็นผื่นบัดนี้ นะ บ่ได้ไปนำหานำเขาบัดนี้ เขาก็เลยสงสัยบัดนี้ เขามาเฮือนบัดนี้ มานอนอยู่เฮือนบัดนี้ปึ๊บ ว้าว ครับ ปันหมู่เผิ้งลงมาวุ่นวันวุ่นวัน กำลังสิอาบน้ำบัดนี้
วุ่นวุ่นวุ่น
นะครับ พี่น้อง FC มันก็เอาหมากไห้ใส่ซองยาสูบเพิ่นไว้ 2 เม็ด หมากไห้นะ เอาหมากไฮไปใส่ซองยาสูบพร้อม กินบ่หมดครึ่งหนึ่งบาดนี้ หนักเข้าไปอีก เขาเมียนเมาอีกบาดนี้ นะครับ เขาก็ไปหุมเอาอยู่ห้องน้ำแล้วบาดนี้ สค เหรอ ออกมานี่ ออกมานี่ ออกมานี่นะ สค รับสารภาพซะ หนักจะได้กลายเป็นเบา รับสารภาพหยังครับ ผมบ่ได้เฮ็ดครับ ผมบ่ได้เฮ็ดครับ ไปทำอะไรอยู่ สค ผมไปนี่ครับ ไปเอาไม้ลงมาครับ <laughs> ทำไมไม่ไปหากับเขา เพราะผมเป็นผื่นครับ ผมเป็นผื่นครับ นี่ครับ บัดนี้ไปสอบสวนไปนั่นไปนี่ได้บัดนี้นะครับ พี่น้องเอฟซี นี่ล่ะ แต่ว่าบางคนไม่ได้ไปก็บอกว่าไปบัดนี้ คนเลี้ยงควาย <laughs> คนเลี้ยงควาย นี่ซวยหมา
บ่ได้ไปหานำเขา
อันนี้ก็ซวยหมาอีก นี่ นี่ ถึงจะมีคดีที่สองนี่ เห็นไหมนี่ บ่ได้ว่าบ่ได้ไปก็ว่าไป อันนั้นก็ได้
อันนั้นบ่ได้ไป เขาก็สงสัย
เออ
ก็เป็นอันนี้อีกด้วย
คือว่าเขาสิบ่นั่นติ เพิ่นว่าไปแล้วสิแล้ว มันบ่แน่ จักสิไปตั๋วเขาเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ คนเลี้ยงควายกันแนวนี้ล่ะ ยังถืกนี่ นี่
บ่ไปก็ว่าไปเฮ้ยเนาะ
บ่ไปก็ว่าไปแล้วบัดนี้แน่
ถามหา ถามอันพยานผู้นั้นผู้นี้
ผู้นี้ก็บ่เห็นบัดนี้ ว่าไปนำไผก็บ่ได้จักบัดนี้ เอ้า ก็แนวนี้แหล้ว
เอาน้ำขวดมาแล้ว
นะครับ มันถึงเป็นแบบนี้ ทุกคนก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยบัด บางนั้นไปเอาไม้ลงมา บัดนี้ว่าจะเอาไปขาย เอาลงมาสามค้อน ไปเอาไม้แดง กับตอไม้ยูง เพิ่นว่าจะเอาลงมาขาย โลละ 100 บัดนี้ อ่านกินว่า 100 โล เพิ่นว่า เอาไปขายปุ๊บนี่ ต้องเฮาซื้อหมากไฮมากิน เพิ่นว่า ซื้อหมากไฮพุ้นล่ะ นะครับ มันว่าจังซี่ได๋นะครับ ไปซ้อมัน ซ้อไปซ้อมาบัดเนี่ย นี่แหละ อันนี้ก็ฟังจากปากมันนะ แล้วปุ๊บบัดนี้นะ พี่น้องเอฟซี เขาก็โบยขับไปนู่นแล้ว ไปอยู่นู่นแล้ว สภ.ตุตุนนู่นแล้ว อยู่ไปอยู่มาทีนี้
จนลึง
เออ
จนลึงกับตุน
เมื่อยสอบปั๊บ ไป เป๊กซะก่อน สมองก็ปลอดโปร่ง เป๊ก ซื้อเหล้าซื้อเบียร์มากินอีกได้บัดนี้ จะกินหยัง
กินเหล้าขาวหรือเหล้าสี
จะกินเหล้าขาวหรือเหล้าขาวก็ได้ครับ มีมาให้ผมกินแฮงคักกับอีกครับ
เอามาให้
เอามาให้อีก
มาเกลือ
มาเกลืออีกบัดนี้ครับ <laughs> เป็นเครื่องจานครับพี่น้องเอฟซี <laughs> แดงพะล้านอยู่บักไฮ <laughs> บักไฮยังบ่สุก เออ เอา บัดนี้ เอาไป เว้ามา เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดจั่งใดอยู่ เว้ามาเมิดบัดนี้นะครับ <laughs> แต่ต่อไปไปอยู่เซฟเฮาส์อีกได้บัดนี้นะ
เอาหลอกขาว
มา ของสวยทำสวยเนาะ
เมื่อไหร่ครับ จุดจัดจัดจัด
แล้วทีนี้ไปอยู่เซฟเฮาส์ได้มัน เป็นเดือนครับพี่น้องเอฟซี ต่อมาก็เป็นเด็กแล้วบัดนี้ ซื้อกับคงกับข้าวให้เนาะ เป็นเด็กตัวจุน สอบจนสิ้นข้อสงสัยบัดนี้นะครับ จนสิ้นข้อสงสัยบัดนี้ ส่วนมากนะ ดีแต่พ่อพระเอกนี่ ไม่ได้ไปกับเขา เพราะอะไรเนาะ มีสื่อ มีนั่น มีนี่เด้ ตอนนั้นเนาะ ก็เลยไม่กล้าไปเด้ ถ้าไปแบบนั้นน่ะนะ เอาไปแบบนั้น ไปสอบแบบนั้น มันถือว่าผิดเนาะ
เรื่องอันนี้นะ
ผิดวินัย ผิดนั่น
ที่ สค โดนเป็นผู้ต้องสงสัยรายแรก
บักตัวคนน่ะ
ออกจากปากอีหยวก
เออ บ่ บ่
ออกจากปากอีหยวกก่อน เขาปรึกษาหารือกันในเฮือนนั่น ในเฮือนในซานน่ะ เพราะอีหยัง ตัวตุนนี่ตั้งประเด็นว่า มันสิมีเรื่องหยังแน่ หนึ่งคือเรื่องยาเสพติด สองคือเรื่องสู้ เรื่องอัน เขายังวะ กาม เรื่องอีหยังนะ เรื่องทางเพศน่ะนะ สามคือความขัดแย้ง ความมาขัดแย้งผลประโยชน์มันเนาะ วันนี้ก็เลยมีการว่า อันนี้ล่ะ น่าสงสัยที่สุด เพราะว่าตอนที่อันตุ๊กตาเหี่ย มันก็บ่มาหานำหมู่ มันก็ลักลี้อยู่ แม่นบ่ บ่มีไผเห็น
เนี่ยครับ ผลประโยชน์เรื่องไม้ยีบัดนี้
มันก็บ่มีไผเห็นแม่นบ่ล่ะ ว่า สค นี่อยู่ในหมู่บ้าน
บ่ ว่าแบ่งมาให้บ่ลงตัวอีกบาด นายอันเฒ่าแก่มาให้ส่ำนี้ เพิ่นให้มันส่ำนี้ เอาเงินมาแล้วบ่จ่ายเขาบัดนี้ เออ นะครับ เป็นแบบนั้น
<laughs>
ก็หาใหม่เขาอีกบัดนี้ ซวยอีก
บัดทีนี้ก็
อันนี้เราก็ไม่รู้ได้
เพราะแบบนั่นก็ไทเฮือนไทซาน สค เขาก็บ่ยอมแน่เนาะ
มันเป็นแบบนั้น
เขาบ่ยอมเด้ จนเว้าความเว้าหยังกันพุ้นเด้
แล้วนิทานเรื่องนี้ก็พอฟังนะ
ว่าทำไมอ่ะ
เอาเอ้ยเขา
ว่าผู้ใดเป็นคนเว้าว่าให้สงสัย สค นั่นน่ะ
เนาะ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเอื้อยเขาเลยเนาะ เขาก็ไปเว้าเลยเนาะ
ว่าไผบอกตัวตุน
เอา
ไผเป็นคนเว้ากับตัวตุนสะดอก
เอาหัวปอดมันน่ะ ถ้าอีนี่พูดนะ ตัวตุนน่ะ เราจะเชื่ออีเวรนี่
แต่อีอันนี้ผัด อีอันนี้ผัดไปโยนให้พ่อพระเอก ได้ว่าพ่อพระเอกมันเว้าเอง ความหมายนะพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าก็ก่อนหน้านั้นก็ประชุมกันแล้ว
เขาประชุมกันแล้ว พอว่า
มันชั่วโมง
มันก็โยนใส่ให้ผู้อื่น ว่าพ่อพระเอกเป็นคนเว้า
แม่น
มันบ่ได้เว้าจักเทื่อ
ใช่ แต่ว่ามันไม่เคยพูด มันพูดนะ แต่ว่าอะไรก็โยนให้คนอื่นหมดนะ
อีหยังก็โยนให้ผู้อื่น
ใช่